บอสเต่าเทวดา ดูรูปร่างห่างกันเยอะครับ แต่ว่าซ้ายนี่ดิ
อุ้ยมา
โอ้ยโดนบ่อยๆ
แล้ว
เอาแล้ว
มาแล้ว เสียงฮือฮามาแล้ว
เกิ ดอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้วไต่ซ้าย
ปาบ
<laughs> ซี่โครงไม่เกรียมแม่ วิ่งเข้าไปตุยท้องเอาดื้อๆครับเต่าเทวดา โอ้เอาคืนบ้าง
อุ้ย
เดินก็จริงแต่ยังฝ่าแข้งซ้ายไม่ได้ครับ
เอาละครับเอา มาแล้ว เสียงฮือแล้วอุ้ยดู
โอ
การล็อกแขนไล่แขนหักอุ้ย
บิ๊ก โอ้ ย ตัวเล็กพลิกตัวใหญ่หงายท้อง ตัวเล็กนี่
เอาละครับแม่
อาวุธจัดจ้าน เหลี่ยมใช้ได้ครับ
พูดถึงกระดูกมวยบิ๊กบอสน่าจะดีกว่านะฮะ เอา
ดังเช่นที่ดาว
โอ้ยเจอศอกเป็นยังไงเอา
แม่ ดังเช่นคุณรุ่น32กิโลกรัม
ครับ
เก่งเหลือหลายครับ
ครับ
แชมป์ชมรมมวยสยามล็อกแล้วหมุนหมุนแล้ว เต่าเทวดาโอ้ย
อุ้ยถีบ
ทีอย่างนี้มันจุกแล้วโอ้ย
อุ้ยท้อง เอา
โดนมาทำท่าจะขายของเก่า โอ้กรรมการบุญเที่ยงมวยดี
กรรมการมาเที่ยงบอกไม่ไหวครับ
ดูแล้วกรรมการก็ตัดสินใจถูกต้องครับ เป็นอันว่าบิ๊กบอส